พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2538 มีภารกิจหลักในการสร้างความตระหนักถึงด้านวิทยาศาสตร์แก่สังคมไทย เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ที่แปลกใหม่และทันสมัย
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราแก๊งเสาออกก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวเมย์เอาอีกแล้วนะตะกี้เขาให้หวัด
สองคนนี้ทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะ
ทำงาน
อย่าทะเลาะกันดิ
ทำงานอยู่
อุ้ยมีห้ามด้วยอ่ะเอาเป็นว่าเราอย่าสนใจสองคนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะคือช่องจำหน่ายตั๋วค่ะ น้องๆนะคะ ที่ยังอายุยังไม่ถึง 18 ปีนะคะ เข้าชมฟรีค่ะ
สำหรับนักศึกษาอย่างพวกเรานะคะ แค่แสดงบัตรนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าชมฟรีได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ส่วนผู้ใหญ่เสียค่าเข้าแค่ 50 บาทค่ะ
ค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่เสียเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ชั้น และตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ชั้น 1 กันอยู่ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าในพิพิธภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างตามพวกเรามาดูเลยค่ะ
Que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Depot, pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto.
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, boom, boom.
สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดนักวิทยาศาสตร์รุ่นบุกเบิกค่ะ ก็จะบอกประวัติและผลงานของนักวิทยาศาสตร์ไว้ให้เราศึกษากันค่ะ
Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Mami, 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 oh. Mira que tú estás rica.
Mira, mami, yo vendo música. Yo no vendo sueños. La diferencia.
เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ก็จะมีเกษตรทฤษฎีใหม่ แก้งดินนะคะ แล้วก็มีแก้มลิงค่ะ
แก้มลิง
มีหญ้าแฝกด้วยนะคะ
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แล้วจุดนี้นะคะก็จะมีจุดลงน้ำถวายพระพรค่ะ
ฉันจะไม่ลืม
สำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นิทรรศการไฟฟ้านะคะ ได้ตั้งแบบจำลองแบบไฟฟ้าปัจจัยพื้นฐานในชีวิต วิวัฒนาการเทคโนโลยีไฟฟ้า สนุกกับไฟฟ้า เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้า การส่งกระแสไฟฟ้า ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน และการแสดงสาธิตไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard.
เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอนิทรรศการของน้ำค่ะ ใช้สำหรับในการศึกษาและหาความรู้สำหรับผู้ที่อยากจะทราบเกี่ยวกับวิถีของน้ำนะคะ 2 ปีที่แล้วที่เกิด อุทกภัยทางธรรมชาตินะคะ ทางที่นี่ก็ได้ ตั้งแบบจำลอง แล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์หาอุทกภัย 2554 ไว้ด้วย มีการใช้ขวดน้ำเศษวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นแพ
Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
ชิ้นงานนี้ทำจากการหมุนของแท่งแม่เหล็ก 2 แท่ง
นี่ไงน้ำวนแล้วดูสิ
ที่อยู่ในโหลแก้ว อุ้ยเหมือนพายุเลยอ่ะ เหมือนพายุทอร์นาโดอ่ะใช่ไหมแต่อันนี้มันอยู่ในน้ำใช่ไหมล่ะ
ใช่
Make me smile, take control on me just for the night. Well, if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. So watch and learn. I won't show you twice. Head to toe, ooh, baby, run me right. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, hey, hey,
นี่ไงการผสมของน้ำ
Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try Control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger.
เหมือนอยู่ท่ามกลางพายุทอร์นาโดอ่ะดูดิ ชื้นมากเลยอ่ะ
Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just.
เราเจอแล้วค่ะเพื่อนๆสองคนนะแอบมาเล่นจรวดอยู่นี่
แอบมาพับจรวดเล่นกันอยู่สองคนนี้เอง
Everybody just have a good time.
I can feel this.
And we gon' make you lose your mind.
Yeah.
We just wanna see you.
Shake that.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 2 กันแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหุ่นจำลองของคุณป้าลูซี่ค่ะ ค้นพบเมื่อปีพศ 2517 จัดอยู่ในตระกูลออสตราโลพิเทคุส อัฟราเรนซิน เป็นลิงใหญ่ที่ถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์เราเลยค่ะ
Devilish flow rockin'.
ค่ะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือกลวยจำลองวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กลวยแรกจะเป็นการสื่อสารนะคะ ส่วนกลวยที่ 2 จะเป็นพลังงาน กลวยที่ 3 จะเป็นโลกและอวกาศ กลวยที่ 4 จะเป็นสสารค่ะ ส่วนกลวยสุดท้ายกลวยที่ 5 จะเป็นแบบจำลองสิ่งมีชีวิตนะคะ
Everybody just have a good time. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you.
Shake that.
Every day I'm shuffling.
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังอยู่กันที่ชั้น 3 นะคะ ชื่อว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐานและพลังงาน ได้ข่าวว่ามีของเล่นสนุกสนุกเยอะแยะเลยอ่ะ ต้องตามกันไปเล่นนะ ไปเลย สังเกตดูสิว่าด้วยการเอียงของไม้รูปทรงของไม้มันทำหน้าที่หมุนเป็นวงกลมมันทำให้ สามารถลอดผ่านช่องตรงนี้ได้ไงดูสิ เห็นไหม
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าไม้ตรงๆจะลอดผ่านช่องโค้งๆไปได้อะ
เจ๋งไหมล่ะ มนุษย์เราเก่งเวอร์ สิ
ชั้นหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ นอกจากมีโรงอาหารแล้ว แล้วก็ยังมีที่จำหน่ายของที่ระลึกให้ฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ
งั้นตอนนี้เราไปขอเติมพลังก่อนนะคะ
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles.
Never wanna put my heart on the line.
ค่ะจากที่เราไปเติมพักเติมพลังกันมาแล้วนะคะ เราก็มาลุยต่อกันเลยที่ชั้น 4 ที่มีชื่อว่าโลกของเราและสิ่งแวดล้อม ไปลุยกันต่อเลยดีกว่ามา อุ้ยหายอีกแล้ว ไปเองก็ได้
Takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise, and it shows. Yeah. 'Cause you make me feel like.
สำหรับชั้นนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 4 โซนนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือการเกษตรในปัจจุบัน บ่งบอกถึงความล้าหลังในสมัยก่อน ก็คือการที่ยังใช้ควายไถนาอยู่ และกับ ปัจจุบันที่มีรถไถหรือว่าควายเหล็ก มาช่วยในการเกี่ยวข้าวทำนาในปัจจุบัน และนี่ก็คือแบบจำลองนะคะ ที่ชาวนานี่ยังมีการปลูกข้าวอยู่ ส่วนนี้ก็คือโรงสีค่ะ สุดท้ายก็คือการ ขนส่งทางน้ำนะคะ
Yeah. Yeah. You
และตรงนี้ก็คือแบบจำลองภูมิทัศน์ชนบท น่าอยู่มากๆ
ใช่
เราไปอยู่กันสองคนไหมตาล
เราอยู่บ้านหลังตรงนั้นอ่ะ
และเดินมาอีกหน่อยถัดมาจากตู้หนึ่งนะคะ ก็คือเมืองชายฝั่งทะเล รอบๆนั้นจะมีแต่ ทะเลแล้วก็เรือแค่นั้นเอง แล้วก็ภูมิทัศน์ชุมชนเมือง ก็คือบ้านเราในปัจจุบันนั่นเอง แออัดมากมีแต่รถสัญจร ต่อไปนะคะก็เป็นเกี่ยวกับ ย่านอุตสาหกรรม
Paradise and it shows.
ตาลเธอทำอะไรอยู่น่ะ
สร้างบ้านอยู่ สร้างบ้านอยู่
ใช่เหรอเราเห็นว่าเธอเหมือนเอาอะไรมาแปะไว้มากกว่านะ
ใช่ดิเรากำลังทำกำแพงอยู่
คนไทยเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องสิ่งก่อสร้างนะ มาดูดีกว่าตาลหยุดเล่นก่อน
Feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long.
ส่วนตรงนี้ก็คือแบบจำลองรากฐานหรือฐานรากนั่นเองถ้าผวนคำ
สังเกตไหมว่าเสาเข็มมันจะเจาะลงไปได้ เขาถึงเอาเสาเข็มเจาะลงไปเป็นเสาบ้านไง
ใช่แต่มันแน่นมากเลย
Too long.
เนี่ยเจนรู้ไหมเมื่อกี้ตอนที่เจนกำลังดูสิ่งก่อสร้างอยู่อะแล้วแอบมองเห็นตรงนี้ด้วยนะว่ามีเกี่ยวกับธรณีวิทยาด้วย ถ้าเราไม่มีดินนะ
ไหนไหน
แล้วเราจะสร้างบ้านได้ไงจริงปะ
Montre-moi ton corps de rêve qui fait tous les bandits, bandits. Quand tu bouges ton body, tout le monde te regarde et applaudit. Oh, t'es belle et sexy.
โหอ้อมอยู่นี่นี่เองทำอะไรอยู่
เล่นลูกโลกอยู่ดูระดับของน้ำในโลก
โหระดับของน้ำในโลกมีเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย
ดูการหมุน
เราว่ามันเหมือนสีทาเล็บมากกว่า
เดี๋ยวดูนี่นะ
Bombastic, I like your bombastic, eh oh. Bombastic, je veux ton bombastic, eh oh. Bombastic, I like your bombastic, eh oh. Bombastic, je veux ton
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 5 แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนเซลล์กับระบบในร่างกายนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ ระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์ ระบบย่อยอาหาร แล้วก็มีโครงกระดูกกับกล้ามเนื้อค่ะ
Elle dit, hey baby, baby, hey baby, baby, montre-moi ton corps de rêve qui fait tous les bandits, bandits. Quand tu bouges ton body, tout le monde te regarde et applaudit. Oh, t'es belle et sexy, hey, bomba la party. Je veux te voir bouger, vas-y, remue tes formes. Suis-moi, tu vas kiffer, pas moyen que tu dormes. Elle dit, hey baby, montre-moi ton corps de rêve qui fait tous les bandits, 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 bandits.
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการวัดชีพจรของเราค่ะ เพียงแค่เรานำมือขวามาแตะไว้ตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าชีพจรของเรานั้นเต้นเท่าไหร่ ในสภาวะปกตินะคะ คนเราก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ระหว่าง 60-80 ครั้งต่อนาทีค่ะ
Bombastic, I like your bombastic, eh oh. Bombastic, je veux ton
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีเกมให้เราเล่นค่ะ คือไขปริศนาฆาตกรรมค่ะ โดยให้เราหยิบหลักฐานจากตรงนี้มาแตะไว้ตรงนี้ค่ะ 3 อย่าง อะไรสามารถใช้ในการตรวจ DNA ได้
Mi gente, don, dale, mi gente, don, dale, my people say. Dale, mi gente, don, dale, mi gente, don, dale, my people say.
และชั้นเดียวกันนี้นะคะ ก็ยังมีการคมนาคมที่พวกเรารู้จักกันดี
Rude boy, rude boy, you watching me while I'm dancing, watching me.
นอกจากนี้มันยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ความน่าสนใจมันยังมีเครื่องบินให้เราลองได้ลองนั่งกันด้วย
Want me, stop tripping. If you want me, stop tripping, let me know. Siénteme, siénteme.
ต่อจากนี้ก็ยังมีประวัติการบินให้เราได้ศึกษากันด้วย
My only desire, you're one of a kind. Siénteme, siénteme más. I wanna get up up in your mind. Siénteme, siénteme más. My only desire.
สำหรับตอนนี้เราก็อยู่กันในชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่ง สองคนนั้นหายไปไหนอีกแล้วไม่รู้ ต้องไปตามหาแล้วต้องตามล่ากัน
ค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Don, dale, mi gente, don, dale, my people.
เหมือนว่าเราจะเจอกันแล้วนะคะ กับสองคนนั้นตามหามานานมากเลย ที่แท้ก็ออกมาทำเทียนตรงนี้เอง ตรงส่วนนี้ชื่อว่าใจบ้านนะคะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็จะผลัดเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะคะ เพื่อนๆสำหรับโซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนเทคโนโลยีเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
ดูข้างในเลยค่ะ
เราตามมันเข้ามาดูเลยดีกว่านะคะ
เพื่อนๆรู้กันไหมเอ่ยว่า ดินกับน้ำเนี่ยต้องผสมกันอย่างพอเหมาะนะคะ โดยดินมีคุณสมบัติเหนียวยึดเกาะกันแน่น สามารถปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ น้ำเข้าไปแทนที่ในอากาศ เม็ดดินให้น้อยที่สุด หากมีอากาศมากนะคะ เมื่อนำไปเผาเนี่ยจะทำให้เครื่องปั้นดินเผาของเราแตกร้าวได้นะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนเทคโนโลยีการแกะสลักนะคะ การแกะสลักเนี่ยเป็นงานช่างฝีมือที่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะตัว จะต้องใช้ความประณีตโดยช่างจะต้องถ่ายรูปแบบและลวดลายลงบนวัตถุ ด้วยการใช้สิ่วและค้อนเป็นเครื่องมือในการแกะสลักค่ะ
นี่คืองานโลหกรรมนะ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย เวลาเขาทำงานโลหะแต่ละชิ้นเนี่ยมีความพิถีพิถันและละเอียดอ่อนมากเลย
Mi gente, don, dale, mi gente, don, dale, my people say.
สำหรับตรงนี้นะคะก็คือซุ้มเทคโนโลยีเครื่องจักสานค่ะเรามาเข้ามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ค่ะและนี่ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะเราอยู่กันที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งข้างในนี้ก็จะมีงานหัตถกรรมต่างๆซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อนำวิทยาการใหม่ๆมาใช้ในกระบวนการผลิตงานศิลปาชีพ
We can't do this no more. Yeah. But baby, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, let it all go.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์วันนี้ หวังว่าคงได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ สามารถขึ้นรถประจำทางสาย 538 ที่อนุสาวรีย์ก็ได้ค่ะ
หรือทางพิพิธภัณฑ์จะมีรถรับส่งไปรอที่สถานี BTS ลงหน้าโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
สำหรับรถนะคะจะมีบริการอยู่2รอบค่ะคือรอบ9โมงถึง11โมงค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนตอนนี้ก็เย็นกันมากแล้วรถรอด้วยต้องรีบกลับแล้วแหละพวกเราเนาะจริงไหมใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็น ยกเว้นวันจันทร์ค่ะ ที่ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บ๊ายบาย
Using my head, let it all go. Got you stuck on my body, like a tattoo, yeah. And now I'm feeling stupid.